นี้รักติดลบจบไม่สวยคือราศี
มีคนตอบถูกไหมครับ
ราศี พิจิกครับ
ค่ะ
ว่าแล้ว
หน้าร้องไห้นะแต่มือโอ้ใช่
พี่หนูหาซีนเศร้าให้หนูก็ได้ป่ะเมื่อกี้หนูตลกเกิน
ราศีที่ในช่วงนี้รักติดลบ จบไม่สวยได้แก่ชาวราศีพิจิกฟันธงครับ ชาวราศีพิจิกคุณต้องรู้นะว่าในเวลานี้เนี่ยดวงชะตาคุณเปิดแล้วดวงชะตาของชาวราศีพิจิกเปิดตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาและการที่ดาวประจำตัวเปิดเนี่ยมีความหมายว่า มันจะเปิดในเรื่องการงานชีวิตการเงินความรัก แต่เหตุว่าคนเรานั้นย่อมอาจหมายถึงชีวิตที่ผ่านมาอาจจะไม่ใช่เดียวดายเช่นชาวราศีพฤษภที่ผ่านมาอาจจะมีหนึ่งมีสอง หรือมีให้เลือกหลายคนเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในเวลานี้จึงจะต้องเลือกใครที่ใช่บางคนเพราะว่าเราไม่สามารถ มีโลกหลายใบได้อันดับแรกเลยดาวประจำตัวของชาวราศีพิจิกคือดาวอังคารโคจรเข้าเรือนอริแล้วมีดาวโคจรมะเร็งดวงชะตาของชาวราศีพิจิกตอนนี้หลายดวงครับหนึ่งดาวมฤตยูเล็งแล้วแปลว่าความตายการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักและหุ้นส่วนดังนั้น เมื่อดาวมฤตยูเข้ามาอยู่แล้วตั้งแต่วันที่8มีนาปีที่แล้ววันที่30เมษายนดาวพฤหัสบดียกเข้ามาเล็งอีกเป็นจุดที่ความจริงจะค่อยๆปรากฏพร้อมกับดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ดาวพุธยกมาเล็งดวงชะตามีดาวตอนนี้จรเข้าเรือนชะตาในเรือนคู่ครองเรือนหุ้นส่วนเนี่ยหลายดวงมฤตยูพฤหัสอาทิตย์พุธศุกร์โอ้โหหลายดวงเลย จึงแปลว่าราศีพิจิก รอสวยเลือกได้จึงจะต้องจบกับหลายคนแล้วเลือกเอาไว้หนึ่งคนจึงเป็นที่มาคำว่าจบไม่สวยและที่สำคัญคือความรู้สึกของคนเนี่ยมันไม่ง่ายเวลามันมีความสัมพันธ์หรือรู้สึกที่ดีต่อกันแล้วจะจบหรือจากหรือหยุดเนี่ยมันไม่สวยอยู่แล้วล่ะครับอันนี้อันตรายครับเพราะฉะนั้นขอให้รักษาศีลรักษาธรรมเพื่อเป็นเครื่องคุ้มครองตัวเองครับเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้รักติดลบจบไม่สวยได้แก่ชาวราศีพิจิกฟันธงครับ
เศร้าหรือไม่เศร้า
ไม่มีใครอยากเลิกหรอกพี่